ทำให้แพทไม่ขาด subscribe อยู่ทำให้ฉันโมโห
เวลาประมาณตีสองทุกๆคืนในโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา สิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นที่นี่ที่โรงเรียนแห่งนี้ กลุ่มเพื่อนต้องการจะตอบปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ พวกเขาจึงเข้าไปที่โรงเรียนนั้น และคิดว่าที่นี่มันร้ายแรงและอันตรายมาก โรงเรียนให้เสียงภาษาไทยโดย MrGeminineXD ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ่ออยู่ที่โรงเรียนไง ไม่ได้อ่านเมื่อกี้เหรอ ก็บอกว่าอยู่ที่โรงเรียนไม่ใช่เหรอ ที่นี่ดูเหมือนน่ากลัวจัง ฉันต้องหาทางไปที่ห้อง manager ให้ได้อ้ายโยโว้โว้ อ้ายโย โว้ ใจเย็นๆนะ เพิ่งมาเองนะครับ อันนี้เราต้องตามหาห้องของ manager ให้ได้ก่อนนะ อืม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมีอะไรเลย อุ๊ย ตรงนี้มีโน้ตอะไร ไหน เขารู้จักฉัน เขารู้ว่า เขารู้จักที่นี่ เขารู้ว่าฉันเป็นใคร เขารู้ว่าทำไมฉันมาที่นี่ อ่ะ ใครรู้หรอ ใครรู้ก็ช่างมันนะครับ โอ้โหไอ อะไร โอ้ย โรงเรียนอะไรเนี่ย มีตัวอะไรวิ่งไปวิ่งมา ห้องพวกนี้เข้าไม่ได้หรอ โอเคครับ ไปหาห้อง manager ก่อนดีกว่า ตรงนี้มีอะไร ไฟฉายเหรอ ไฟฉาย โอ้ห้าสิบเก้าบาท เออไม่มีตังค์ครับ นี่น้องหมีเท็ดดี้ ต้องต้องซื้อไหมเนี่ย ห้อง manager อยู่ทางนี้หรือเปล่า โอ้ยห้อง manager อยู่นี่ครับ ไป ห้องไหนนี่มีอะไร อ๋อประตูล็อกอะ ต้องหากุญแจเหรอ ต้องมีกุญแจอยู่ที่ไหนสักแห่ง กุญแจ หากุญแจห้อง manager นะครับ อ่า เราต้องเริ่มจากที่ไหน อืม เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ นี้มีไหมอะ เออ เหมือนจะไม่มี ตรงนี้มียิมดอ เข้าไม่ได้นะครับ เหมือนกับว่าเราต้องไปหาที่ห้องอื่นแล้วแหละ ห้องนี้มันไม่มี เออมันมีอยู่ห้องห้องหนึ่งนะ ที่มันมีตัวหนังสือแดงๆ นี่ไง ข้างหน้านั้นห้องอะไร ห้องคลาส B นะครับผม ห้องนี้มีอะไรไหม นั่นไงกุญแจ อะไรเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนอ๋อไม่ใช่โรงเรียนแล้วมันคืออะไรล่ะครับ นี่ก็มีห้องเรียน มีห้องยิม มันก็น่าจะเป็นโรงเรียนแล้วนะ ได้กุญแจมาแล้วครับ ไป เปิดห้อง manager ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย นี่มันกุญแจห้องคลาส B โอเคครับ ห้องคลาส B อยู่ตรงห้องที่เรา เจอกุญแจห้อง manager นะครับ อยู่ข้างๆกันเลย
Okay.
ในนั้นจะมี อะไรให้เราอีก มีเบาะแสอะไรไหม ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกตีสองถึงมีเสียงอะไรแปลกๆ สิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น คลาส B อึ๊บ โอเค โอ้เอ้ย ต้องมีกุญแจห้องยิมอยู่ที่ไหนสักแห่ง นี่ไงไม่ต้องหายาก ไอ้ตรงเนี้ยที่มันร่วงมาเนี่ย อื้อเตะแม่งซะหรอก เตะไม่ได้แต่เจ็บเท้านะครับ นี่ครับ ไปห้องยิมกัน เราหรือสุดๆ คุณน้องหมีครับ คุณช่วยอะไรผมได้ไหมเนี่ย นี่ มาแล้ว ยิมดอ ไม่มืดอะ เข้าไปได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะ ฮึบ โอเค ตอนนี้คืออยู่ใน safe zone แล้ว ปีศาจจะทำอะไรคุณไม่ได้ มีปีศาจจริงด้วย
โอเค
คิดว่าที่นี่จะมีปีศาจอยู่แถวๆนี้แน่นอนเลยอ่ะ เราควรทำอะไรต่อดีนะ เออก็ สำรวจก่อนแล้วกัน สำรวจโรงเรียน โอเค ตอนแรกมีปีศาจดำๆ วิ่งไล่เรานะครับ ไม่ได้วิ่งไล่ วิ่งตัดหน้า ทำ jump scare ใส่ อุ๊ เวอะ อะไรอ่ะ โอ้ อืม Who are you Who are you
Wait a minute. Who are you?
โอ้ยโอ้มันมา มันมาเร็วมัน safe zone safe zone อืม นี่มีกุญแจอะไรเนี่ย ไปไม่ได้ เอ้า ไปไม่ได้อีก เออ ไปไหนแล้ววะ ผีอะ นี่เป็น safe zone ครับ นี่ตรงนี้มีประตู ต้องไปเอากุญแจตรงนั้นแน่เลย ใช่ไหม โอ้ ประตูล็อก โอเค ประตูล็อกครับ เราต้องหากุญแจ ซึ่งกุญแจอยู่ตรงเมื่อกี้นี่เอง อ่า กุญแจ ไม่ยาก ไม่ยาก
Okay.
น้อง น้องเขาไปไหนแล้ววะ น้องเขาไปไหนแล้ว นั่นไง เฮ้ย ขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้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 วาร์ปต่อหน้าต่อตา ไม่เอาเลยครับ ไปดีกว่าครับ น้องไม่จะฆ่าเราแน่ๆ ไป ปึ๊บ โอเค อ้อ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีประตูอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ต้องมีกุญแจอยู่ที่ไหนสักแห่งในล็อกเกอร์นี้ โอเคครับ อยู่ในล็อกเกอร์นะ หวังว่าเปิดมาจะไม่เจอน้องนะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห อันไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่มีอ่ะ อันนี้ไม่มี เอ้า เปิดจะหมดแล้วเนี่ย โอเคครับ อันนี้ครับ อันที่ไม่เปิดด้วย โอเค มา ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีใครตามมาเนาะ ปึ๊บ ไปโอ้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  โอ้ มี monster อยู่ที่นี่ น้อง น้องเจ้าอะไร ฮ่าฮ่านายจะไม่ออกจากที่โรงเรียนนี้ได้หรอก ตายซะ อ่ะ แต่รู้ได้ไงว่าเราคิดอะไรกันอยู่ ฉันรู้มาตลอด น้องอย่าทำเรา จุดจุดจุดด้วย อ่า อืม bad ending bad ending เฉยเลย เอาเป็นว่ารอบนี้เราก็คง <laughs> ไม่อยากสำรวจที่นี่แล้วนะครับ เราหาทางออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะครับ เรารู้แล้วว่าที่นี่มันมีเด็ก เด็กอะไรก็ไม่รู้วิ่งไล่จับสงสัยหิวขนมนะครับผม <laughs> เอาเป็นว่ารอบนี้นะครับ เราจะหาทางออกมาจากโรงเรียนนี้นะครับ เราจะได้จบไปจากที่นี่สักที หาประตูทางออก ประตูทางออกอยู่ตรงไหนครับ อ่า นี่หรือเปล่าประตูทางออก โอ้ ประตูล็อกอีกแล้ว อ่ะ ต้องหากุญแจ ไปแต่งั้นมันจะเจอเด็กอีกไหมอะ นั่นไง นั่นไง ตรงนี้เป็น safe zone ครับเขาทำอะไรเราไม่ได้ กุญแจ กุญแจอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง เจอแล้ว อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค ต้องหากุญแจเพื่อเปิดประตู หวังว่านี่จะเป็นประตูทางออกแล้วนะ ผมก็หวังเช่นนั้นครับ นี่ไง มาแล้ว อึ๊บ โอ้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 อืมฉันต้องไขปริศนานี้เพื่อออกจากโรงเรียนนี้ได้ เอ่อ ตอนไขนี้ก็ไม่ต้องมานะ อึ๊บ ต่อกันใช่ไหม ใช่แหละ ไม่มานะ ไม่มีใครมานะ อึ๊บ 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 โอเค อึ๊บ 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 โอเค นี้ต่อกัน เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ อ่า เรียบร้อยครับ ออกจากที่นี่ได้แล้วใช่ไหม ใช่แหละ นี่ไง กุญแจทางออก ประตูไหน ประตูนี้เลย ไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ ใครจะอยู่ก็อยู่ อือยินดีด้วย คุณหนีออกจากที่นี่ได้แล้ว เป็นไงล่ะ ได้ฉากจบที่ดีซะด้วย เป็นไงครับทุกคน แต่ผมจะบอกว่ามันมี chapter สองด้วยนะ ก็ไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ว่า chapter สองมันจะเป็นยังไงครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ ใน chapter สองนะครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
Bye.
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับหรือว่า Subscriber ของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมีกิจกรรมแจกเงินรางวัลสำหรับ Subscriber รอบที่สองนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือ ห้าร้อย Subscriber นะครับผม ซึ่งกติกาเดิมเลยนะครับ ก็เราจะแจกเงินรางวัล หนึ่งร้อย บาทให้สำหรับผู้โชคดี ห้า ท่านนะครับ ที่เป็น Subscriber ของเรานะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันตอน ห้าร้อย Subscriber นะครับ บ๊ายบาย